มาแล้ว เครื่องสีข้าวทีเอ็นวัน ไชโย ยี่ห้อไชโยบริษัทสามยอดป่ะมอเตอร์ ไป แนวดัน
นี่เอาป้ายนี่ออกว่า ปิดได้แล้วเนาะ
หามือหาหาหา หามือซุกๆได้ป่ะเอาเอายังซุกเอาไม่ ขึ้นถึงๆแล้วก็ซุกมามาเลย โอ้แน่นอนอลังการ
มันก็เอามันลงมาพี่หรอก
เสียครับเดินเดินเสีย เอาด้านข้างได้ป่ะเนี่ย
นี่เอาลงมานี่แล้วเนี่ย
ถอยด้านข้าง
เออวันนี้แล้ววันนี้วันย้าย ถ้าน้องถ้าน้องตั้งแล้วเขาสิง่ายง่ายง่ายได้กว่า
ง่ายเลยครับ
เวลาพอง่ายไปฝุ่น
อันนี้สำเร็จมาหรือมาประกอบนี่ครับ
ทำในราชปูน
มาประกอบนี่
เขาทำในราชปูน
ง่ายได้
เจ้าแรกกันป่ะเนี่ย
ครับเจ้าแรก
เจ้าแรกพอจำลอง อำเภอสูงเนินเจ้าแรก
เจ้าแรกครับเป็นห้อง
เฮ็ดดีๆนะหลวงเขาเอาลายเชียงอยู่
เจ้าแรก ลงลง ยูทูบ ไปเด้อ
หลานไม่เอา ส่วนน่ะ
พี่น้องที่มาเอาอะไรคนนี้เลย
ส่วน
หลายหลายเครื่องย่อยติดต่อให้ดอก
โอ้ยคันเอาเยอะนี่สิได้ไว้อยู่แม่กันโทรเอาก็สิได้ซ่า
โทรเอาซะเนาะ
เพราะว่าเครื่องมันมันเหลือนะ
อ๋อแต่เอาตอนนี้ก็พร้อมอยู่
แม่
พร้อมขายอยู่แม่นบ่
ได้ลงได้เลยครับ
อืม
รุ่นพัด
สามยอดมอเตอร์ยี่ห้อไชโย
รุ่นพัดเพราะว่า
มาฮอดแล้ว ทีนวันพัด
หลานนักเพื่อนเพื่อนบ้างบ่เนี่ย
ว่ามันสิวัดอะไรนะพ่อมันเฮ็ดออกมาเป็นหลอดนะครับ
เพื่อนบ้างบอกลองโทรหานะเพื่อนเด้อ
ใช่ไหมแม่
เฮ็ดออกมาเป็นล็อตเด้อ
ลองโทรหาหลาน
แม่นครับ
หลานไม่อยากได้เครื่องนี้
อืม
ครับ พอดีให้เพิ่นมาเบิ่งติครับ
ยังว่านะ
เพราะว่าผมเอามาแล้วบางเพิ่นก็สั่งถึงหลายก็บ่ถาบ่ได้
โทรหานาตวน
นี่มีออกมาจะเพียง
ลองเบิ่งก่อนคันมันดีเขาที่เอา
เอามายี่สิบเอ็ดเครื่อง ผมมายี่สิบเอ็ดเลยบ่
เนี่ย
ลองเบิ่งก่อนมันดีเขาที่เอา
เพราะว่ามันสิเหลืออยู่เพราะว่า
อืม
บางเจ้าเพิ่นก็ถาบ่ได้ก็มี
อืม
คือเอามาเพื่อเพราะมาถ้ามีคนอยากต้องการปึ๊บปั๊บขายเลยเป็นบ่ประมาณนี้บ่
ก็ประมาณว่าคล้ายๆว่ารายการบินผมก็มีอยู่แต่ว่าเพิ่นเสียมาถ้อยให้นะครับเพิ่นใส่หกล้อมาถ้อยอีกเทื่อหนึง
อืม อืม อืม
แต่ว่าผู้เพิ่นสั่งแล้ว มันถึงนะครับบางคนก็เป็นเดือนแล้วก็จังได้นะครับ
มันโดน
มันโดนโพด
ตามรอบตามรอบ
ครับเพราะว่ามันออก
โดนนี่ดอกเนี่ย
รถจังได้ออกครับบ่
ในอาทิตย์นึงเนี่ยสร้างมาเนี่ย ประมาณอาทิตย์นึง
บอกบอกส่วนโทรบอกส่วนดูดูเบิ่ง
เพิ่นไปให้ หน้าแต่งก็ไปเผาเผาศพ
แก
เลยโทรหาเพิ่นอยู่ อ่ะเดี๋ยวกำลังเอาเครื่อง อ่าชิ้นส่วนลงมาประกอบนะครับหนุนสีหน่อย ภายในครัวเรือน จากบริษัทสามยอดมอเตอร์ ยี่ห้อไชโย เดี๋ยว
ผมว่าใครกว่าเขาไปครับ
ไทยทำได้อยู่เนาะ
ครับได้ครับ
ผมก็ยูทูบเบอร์ ไทยทำ
ไปครับ
<laughs> โฆษณาให้
เออครับ
ยี่ห้อไชโยครับ ไชโยโฮเฮล เครื่องสีข้าวไชโย จากบริษัทสามยอดมอเตอร์ อยู่ใกล้อันจอนนี่มือปราบอะครับ
บ่ไก่ครับ
ฮะ
บ่บ่ไก่ครับ
บ่ใกล้แต่คนละอำเภอบ่
ครับ
พี่บุญมังสาหารแต่อันจอนนี่
ครับ
นี่อำเภอใดครับจะอยู่อำเภอใด
เขมราฐครับ
เขมราฐโธ่
นะฮะ
แล้วอะไรเนี่ยครับอะไรว่างเดี๋ยวอะไรครับ
เวลาบริษัท อะไรนี่ให้โทรสั่งบริษัทเด้อครับ
เออ
ตัวใดตาย
มีอยู่บ่มีทุกตัวบ่ครับ
มีทุกตัวครับตัวใดตายตัวใดเพ่พี่ก็แค่บอกแค่ว่ามันจะเป็นรุ่นโยก หรือรุ่นพัดมันก็จะมีโยกธรรมดาก็มีพัดธรรมดาทูอินวันก็มี
อืม อืมอืม อืม
แซมหาก็มีมันมีหลายรุ่นนะครับแต่ขายมากพอเราต้องถ่ายรูปไปโชว์ข้อแห่งดีครับมันจะเห็นเห็นใช่ครับไฟผม
เออเออ เออ ตัวใดจะมีปัญหาพวกนั้น อะไรอะไรส่วนมาก ตัวใดที่จะเปลี่ยนบ่อยตัวขัดบ่ขัดขัดสีบ่
สมัครตัวพัดเข่าครับตัวพัดที่ตะแกรงหลอดอยู่บนแล้วเพราะว่า
ขัดเข่าเนาะ อ๋อ ต้องเฮ็ดปลั๊กไอ้ต้องเฮ็ดไอ้สายไฟต้องซื้อสายไฟใหญ่แบบนี้แล้วนะ
ต้องเอาสายไฟสองคูณสี่นะครับ
สองสองคูณสี่
จะ แม่นครับ เดินเดินจากขนาวมาไว้นี้เลย
สองคูณสี่ อืมเฮ็ดแบบ
มันจะบ่มีปัญหานะครับ เรื่องมอเตอร์มันจะบ่ค่อยตายเลย
อืม อืมเฮ็ดปลั๊กสวิตช์จังซี่เนาะแน่นๆจังซี่เนาะ
คันไฟเต็มที่ ครับก็จะมาเฮ็ดปลั๊กเนี่ยนี่ไว้เสียบ
อืมอืม
ผมว่าสิเจาะ
กำลังประกอบจากหน่อยหนึงมือกสาธิตวิธีการใส่นะครับ เครื่องสีข้าว ภายในครัวเรือน ทีนวันพัด โอ้งามดีเนาะเครื่อง ออกแบบอะ ก็คือมาตรงจากบริษัทโรงงานแม่นบ่ครับเนี่ย
แม่นครับผมมาจากเขมราฐ
บ่มีตัวแทนแถวๆนี้หรอกเหรอบ่มี
บ่บ่ครับบ่มี
บ่มีตัวแทน
เป็นบ่ค่อยค่อย
บ่บ่มีตัวแทน
ห้างร้านทั่วไปบ่บ่ได้รับมาขายหรอกนะ
บ่รับมาขายครับส่วนมากที่มีก็อยู่เวียงจันทน์หมดเลยครับทางลาว
แต่ถ้ารับก็ก็ขายกันบ่
มันจะเอาไปขายบ่พี่น้องพี่น้องเพิ่นทางผม
เป็นตัวแทน อ๋อ
พี่น้องทางเวียงจันทน์กัน
ผู้ใหญ่ชัยโยเนี่ยติ
แม่น เพิ่นจะอยู่ขายดีกันครับฟังทางพุ่น
อืม
ส่งกับบ่ทัน แต่ว่ารุ่นนี้บ่มีครับทาง เพิ่นบ่ปล่อยไป
เจ้
ครับ เอาขายทางบ้านเฮาซะก่อน ทางคุณเพิ่นยังบ่มีแต่ผมจะ
อันนี้เป็นชุดตะแกรงร่อนเนาะ
จะรุ่นธรรมดา แม่น
ตะแกรงร่อนพวกเศษหินน็อตเนียงต่างๆฟาง ที่ปะปนมากับเขา
แม่น
ก่อนที่ลงไปหัวขัดนะครับ เบิ่งแน่แล้วเบิ่ง YouTube แน่แล้ว <laughs>
โอ้มันบ่เกะกะมันซะ
ผมคัดอยู่เด้ผมคัดสรรอยู่เด้ผมเบิ่งเบิ่งหลายเทียบเทียบเทียบหลายหลายรุ่นเบิ่งกันประกอบกันอยู่เด้
เบิ่งเฮิงเติบที่ครับจังสิตัดจังตัดสินใจ
บ่บ่แม่นเบิ่งบ่แม่นบ่บ่แม่นซื้อซี้ซั้วครับเบิ่งเบิ่ง
อ๋อ
เบิ่งโดนเติบกว่าจะตัดสินใจได้
ซุมื้อนี้เบิ่งซุมื้อนี้คนมันมันมันง่ายครับเบิ่งทางรีวิวเอานะครับเนาะแล้วก็ทางคอมเมนต์เอา
อืม แม่น
สมัยซุมื้อ ตะกี้สั่งมา ต้องเว้าปากต่อปากเนาะพ่อเนาะ
ดีบ่ดีขายน้อยขายหลายบ่ล่ะ
แม่นครับ
ยอดวิวหลาย
ยอดวิวหลาย
แล้วก็แต่ละมื้อก็ลงขายหม้องนั้นหม้องนี้นะ
แล้วก็เบิ่งคอมเมนต์นำ
อืม
ส่วนมาก
โคราชบ่ทันมาลงว่าติ
บ่ดีคน โคราชมื้อนี้นี่เจ้าแรกครับ
อันนี้ก็สั่งทาง YouTube ด้วยนะเปิด YouTube หาก็เห็นพอดีเนี่ย เห็นใช้โยพอดีก็เลย <laughs> เข้ามาเบิ่งมาเจาะลึกนะ
ครับ
ก็เฮ็ดออกแบบดีได้ล่ะท่านดอก ก็เลยแนะนำคนเฒ่า
เลี้ยงงัวบ่ครับ
ก่อนเลี้ยงวัวเป็นประจำเดี๋ยวนี้มัน
แต่ก่อนเลี้ยงมา มาอยู่ให้อยู่สวน
เผาแล้วเขาเช้า
โอ้
แต่ก่อนเอาของมาเก็บอยู่นี่เรื่อย
ลูกให้เช้าก็เลยเช้า
แต่แต่ก่อนบ่มีคนอยู่ดอกเอาของมาเก็บบัดนี้มันหายนะ
ก่อนก็เลี้ยงวัวเป็นประจำแล้วลูก
ห่วยของหายบ่ครับ
โดนขโมยของโดนขโมยก็เลยเพิ่นก็เลย มาเฝ้าเลยมาอยู่นี่เลย
โอ
พวกเห้ล็กพวกหยังเสียนะเพิ่นเอามาทิ้งไว้นะให้ในสวนนะ
เราเอา เที่ยว
ปกติบ้านอยู่ทางไหนพุ่นอยู่บ้านแก่นเท้านะ
โอ้ก็เลยมาอยู่สวน
แก่นเท้านะแก่นเท้าเหมือดแอร์นะที่แล่นผ่านมานะ
ก็ก็เงียบดีนะผมว่ามาอยู่สวนเนี่ย
แม่น
บ่วุ่นวายนะครับเงียบดีกันจะเหมือนให้บ่เกี่ยว
เงียบปวด
ชั่วโมงหนึ่งสี่ห้ากระสอบเนาะ
แห้ง แม่นประมาณนี้แหละครับ
สี่ร้อยห้าร้อยโลนั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวนะเนาะ มาตรฐาน ใหญ่กว่ากันบ่ป่ะนี่
ใหญ่อยู่บ่
ใหญ่ <laughs> ใหญ่กว่าเด้อใหญ่เบิ่งนี่
สูงอยู่บ่ครับพอแล้ว สูงอยู่บ่ครับ
ราคาใกล้เคียงกันเด้อ ราคาใกล้เคียงกัน <laughs> ใหญ่กว่ากันเด้อเนี่ย
ต้องฟังนะพอเนาะ ราคาใกล้เคียงกันครับ
หลักร้อย
เกินหมื่นเจ็ดนะครับเนาะ
เกินกันหลักร้อย มาตรวัดดิจิตอล
มันว่า
อ่า
ดิจิตอลยังดีครับตัวนี้
ทางกันพันหนึ่ง
เบเกอร์ตัดไฟ
แม่นครับ
เป็นธรรมดาเปิดปิดเครื่องสีข้าวไชโย
สองหัวสอง
เขมราชอุบลราชธานี บริษัทสามยอด เข้าไปเบิ่งดู YouTube ได้ Facebook
แม่นครับ YouTube เฟซ
สั่งทาง ไลน์ ผู้นะผู้ใหญ่ไชโยตัวนี้
เสียใจเรียกว่าสีจิต
ซื้อพโยไปได้ครับนั่น
ผู้ใหญ่อยู่ผู้ใหญ่อยู่
ไซโยคนซื้อกับพโยเออไซโยไปเลยครับ
อืม
อยู่
มันจะไม่มีใครเลียนแบบเลยพอ
บ่เฉพาะเอ่อเครื่องสีข้าวภายในครัวเรือนเนาะมีมีหลายอย่างหลายตัวเนาะ
มีเครื่องซับหญ้าก็มีครับเครื่องซับหญ้าเครื่องอัดเม็ดแล้วก็
เออเครื่องสับหญ้า อืม
เครื่องตัดหญ้าเครื่องตัดไม้ก็มีครับ
อืม
มีชูอย่าง
เครื่องอัดอัดอัดเม็ดอัดพวกหัวอาหารบ่ครับ
ครับพวกอัดหัวอาหาร
ตัวนี้ใช่ยังนี่
บดพอตัวนั้นบดพวกข้าวโพด
พวกคำพวกกระโพด
พวกข้าวโพดพวกข้าว
บด
พวกของแห้งนะพ่อ
โอ้
ของแห้งเฮ็ดหัวอาหารครับหมูพริกข้าวคั่วอันสิได้เบิดครับ
โอ้
อย่าพี่เด้
อ่าที่วันพัดนี่ออกมาไหมบ่
ไอ้ บางทีพี่กติเนี่ยบ่ดีผมก็ไปแก้ใส่สินะครับ
เออแม่นแม่น
เขาก็ส่งได้เปรียบอยู่เด้ครับ ไม่บ่
ของเพราะว่ารุ่นล่าเนาะ
ครับดีกว่าส่งคนส่งไปบ่ได้เปรียบเลยครับ
งามบ่งามบ่ <laughs> เหลืออีกสามเครื่องกำลังว่าง เพิ่นว่า บ่มีไผเป็นเจ้าของกันเนี่ย ถ้ารอสั่งก็นาน ถ้าพร้อมวันนี้ก็ขายเลยสามสามตัวยังว่างนะท่านว่า
แม่นครับว่า
สามเครื่อง
ผู้ปัญหาถึงหลายก็
มอเตอร์สามแรง
เงินใส่ในอื่นก่อนนะบ่
มอเตอร์ใหญ่เติบ ตะแกรงร่อนสามชั้น ข้างบน
บนน้ำข้างบนน้ำครับผม
ร่อนพวก เศษหินเศษอย่างต่างๆที่เป็น ชิ้นใหญ่
เป็นไง
ฮะ ให้เป็นสีมันกันนะ
สีมันก่อนนะพ่อเนาะจะงามบ่งามนะพ่อ
เออ เออน้ำจะลูกมันจะไม่ละสีแล้วมันเป็นตาละเพี้ยนละมุนไอ้แง่ปุ๊บมัน
แต่เขางามเป็นแน่ครับเนาะ อ่า
งามตะรูปต้องจูบต้องหอม
แม่น
เออ
อืม
ครับ
จูบต้องหอมเพิ่ม
แต่ว่าก็เขาฮักก็ฮักได้พ่อ
เออแม่นละพอหักอะ
อืม
แล้วก็ต้องก็หักเฮ็ดเป็นดีได้
อืม
บ่งามนะพ่อเนาะ
ธรรมดาละหัก
เขาเกี่ยวว่าท่านขอแสงแดดมันต้องหัก
แม่น
เนี่ย
แม่นครับ
ก็มุน
มันขึ้นการการปรับเพิ่มได้ป่ะเนี่ย
แม่นอยู่กันเฮาคัดเอา
ฝีมือในการปรับปรับขัด
เบิ่งเอาตามสภาพเขาหั่นล่ะ
ขัดขาวขัดหลายขัดน้อย
เขาอยากให้ขาวหลายเขามันก็ฮัก
อืม
บอกว่ามันมีอันฮอนนังเถิงมึงลูกว่าอันที่ว่าขายถูกถูกนี่มันบ่มีอันฮอนนังเถิง
แม่นครับเจ้าของถูกซึ่งเขามาหลีขายเนี่ยหั่นซึ่งยังมันยังเข้มมันยากบ่
เดี๋ยวเอาแล้วไปร้องเดี๋ยวเอาก้อนแล้วใจฮ้อน
เขามาหลีขาย เขามาหลีขายโอ้
ความใจห้อน
ใจฮ้อนหลายบ่ดี
วัยรุ่นใจฮ้อนนี่เอาแล้ว
มันยังว่าขายสองเจ้าสามเจ้าก็บ่เอาก็ยังว่าตังเดียวมันเสีย
โอ้ ย เสียสัจจาแล้วคนเฒ่าแล้ว
เสียก็เสียเสียบุญ
โอ้ย ออกแบบมานะ แก้ปัญหาต่างๆ ต่อไปวิวัฒนาการอาจจะดีกว่านี้ไปเรื่อย
ต่อไปอาจจะเป็น ตัวนี้มันทั้งเครื่องมีสั่นเดียวนะครับอาจจะเป็นสามสั่นไปจ้าครับต่อไปก็ได้
ๆอืม สามสั้นมาจากเลย
สามสั่นไปจ้าครับต่อไป ไปไหนมองไหนนะครับโอ้น่ายากก็เบิดสบายอีกที่พอบาด
ครับ
เออแม่น
ไปแก้อีกไป
แก่เลย
แก้ไปเรื่อยๆได้พอไปในสีได้เปรียบได้พอ
เออ
เนี่ยทีมงานวิศวะของเพิ่นแต่ครับหรือว่าเพิ่นออกแบบเอง
ตามนั้นแหละเนาะว่าที่เนาะ
ได้ครับ
ผู้ใหญ่อยู่
ลูกไส้ครับเพื่อเรียนจบวิศวะมา
ลูกชาย อ๋อวิศวะอ๋อ
ใช่แม่น
ก็คือเอ่อฝีมือคนไทยแหละเนาะ
แม่นครับ
อ่อนออกแบบอะ
โอ้ก็แก้
เพื่อได้ลอกเลียนแบบผู้ใด
แก้หึงไม่ได้ครับจังได
อืม
มันว่าสิแก้บ่ได้ว่าสิออกมาโดยตรงนะครับ
ที่ข้าแม่เจ้าที่สั่งเจ้าก็ต้อง
อืมอืม
โทรปุ๊บออกมาเร็วบ่ได้ผม
เจ้าก็ต้องนัดวันที่ไว้
โอ้
จะบอกไว้
แต่แต่รอหน่อย
ผมมีตังค์ดอก
แม่นครับต้องว่า
เออไม่
ผม
แต่ผม
เป็นที่
เต็มรถผมออกส่ง
ต้องได้ดีกว่านี้อีก
เออต้องได้ดีกว่านี้
ผมมาโคราชผมก็สิมาแวะผมให้เลยนะครับแต่ว่าก็ต้องเป็นหยังก็ต้อง
อืม
บ่ดีเลย
โทรแจ้งล่วงหน้าไว้
เออเขาก็เฮ็ดไว้ดี
แต่ต้อง
ผมสิเลี่ยงบินในผลนะครับ
เลยเนี่ย
เพราะว่าข่อยสั่งมาก่อน
อืมอืมแต่บ่ถึงเดือนหรอกเนาะ
แม่นครับ
ยังได้เป็นอาทิตย์นึงเหรอ
ข่อยก็พอใจ
ประ
ซุมื้อนี้อาทิตย์
แล้วข่อย
ประมาณอาทิตย์
นึงออกเทื่อนึงครับซุมื้อนี้
เออประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะรอเนาะ
ไปเอาเข้ามาจ้ะ
ครับ ประมาณอาทิตย์
แต่
มาลองไว้จ้ะ
บ่เป็นว่าสั่งปั๊บมาปั๊บเป็นไปบ่ได้
โอ้ได้ครับมันจะอยู่ที่ออเดอร์สั่ง
เฮ็ดตุ้ยไปเอาเข้ามามันเ
อืม
อันนี้เขา
ตรียมท่า เออเข้ามาแล้วจ้ะเตรียมท่าเลยมันต้องลองของดีผมเนาะ
เตรียมไว้พร้อมเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง
มันจะอยู่ออเดอร์สั่งนะครับ
เข้าก็เตรียม สายฟุ้งสายไฟ
อืมสายผมสายไฟ
แต่เราสั่งครับ
เขาเอามาเองเพิ่นเอามาเอง
นี่ผมเตรียม
ทีมงานสร้างเอามาเอง
เตรียมไว้สาธิตก่อน
อืม
เตรียมไว้สาธิตเบิ่งครับผม
หึ บ่ทันแน่นบ่ทันแน่น
อืมนี้อย่างกันมันยังอย่างนี้
เพิ่นมีอย่างกัน สั่นสะเทือนพร้อมหมดเลย
บ่ได้ผมมันสิขาด
อืม
โยกไล่ขาดเลยเท่านี้
อืม
ต่อไป ผมตั้งผมไม่เอาแบบ
อุ้ยเนี่ย
คนด่านแล้วมาห้องมันจังเรียบ
ผมหล่อดิ นะ ผมตั้งผมหล่ออยากอยาก
มาเจ้าซื้อแล้ว
บ่มาเสียหมูก็ได้ดอกเว้ยง่ายซื้อเนาะ
มาตีน้ำเจ้าเลยนะ
ลองก่อนเนี่ย แต่เข้ามาลองลองมึงดู
ฮะ
เอาเข้ามาลองมึงดู
ที่ไปอันพุ่นอยู่รู้หันไปสุดเที่ยง
อืมลองมึงดู
มันจะอยู่เด้
มันเป็นเม็ดมันเป็นเม็ด
คนละเครื่องคนละเครื่องรถบ่ต้องไปขายข้าวเปลือกให้ลงสี
อันนี้เท่าไหร่นะ
แปดเก้าร้อย
ขายข้าวสารดีกว่า
ฮะ
หมื่นแปดเก้าร้อย
ดีกว่าขายข้าวเปลือก
แปดเก้าร้อย
เออหมื่นเก้าบ่พอหมื่นเก้าหรอกได้อยู่ร้อยนึง
เนี่ยเนี่ยพอเนาะ
เก้าเนี่ย กาดด้วย
อืมผมว่า
กาดอยู่บ่เนี่ยเขา กี่หญ้าหลายโพด
มันเป็นยังไงไปว่าเป็น ผู้นี้มันมอเตอร์ก็คือหนูสอนเสีย แต่ว่าบ่
คนไหนชมคลิปนี้แล้ว กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง ยูเนี่ยน แชมป์เปี้ยนด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม